โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
รับไป เบอร์ เบอร์หก อ่าเพลงที่หก วี หนึ่ง เทนมา เทนคู่กับใคร วี สิบ
เขารู้จากความสูงใช่ไหม
เพลงนี้ คำร้องโดยครูพยงมุกดาทำนองโดยครูพยงมุกดา สนุก มา
แม่ดอกสโน
รู้จักใช่ไหมเคยเคยฟังเคยฟัง
ชื่อเพลงสโหนสะเดา
สโนสะเดาครับ
อ่า สนุกมากเพลงนี้ เบอร์เจ็ดได้แก่ วี สิบหก ตอนหมอมา คู่กับใคร